สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองอาประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านที่มีชื่อว่า ขุนตะแคงนะนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็ขอนำเสนอตอน ที่มีชื่อว่า เรือคลองเจ็ด เสร็จไหมนะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับ ก็มาด้วยม้าม้าโยงซ้ายนะน่าจะเป็นม้าโยงซ้ายครับ ครับม้าโยงซ้ายเต็มตัวจริง ๆ ด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เก็บขุนเข้าไปก่อนครับ ไก่เก้าฟ้าก็รับม้าซ้ายด้วยเบี้ยคู่กลางครับขอเบาเสียงหน่อย เสียงเพลงดังเหลือเกินนะครับ ปรับ เปลี่ยนเรียบร้อยอ่ะเรามาดูกันต่อครับคู่ต่อสู้เก็บขุนขึ้นมา เราก็เอาเรือทางเรือทางด้านปีกซ้ายนะครับ มากดส่อง sniper นะครับ เล็งไปที่ขุนของสีขาว <coughs> สีขาวจะเอายังไงเอ่ยหลบนะครับ หลบไปแล้วก็ ยกม้าขึ้นไปครับ ในตำแหน่งของม้าเทียม ขุนพลเดี่ยวนะครับ เบี้ยคู่กลางนะครับ เอาเรืออีกลำหนึ่งทางด้านปีกขวามาประกบคู่นะครับ เป็นเรือนกกระจิบส่อง sniper ไปหาขุน ขุนของสีขาวนะครับ และระเบิดเบี้ยปูสามขึ้นไปกระท้ารบกันแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้ขยายเม็ดออกไปนะครับ เราก็กินตัดเข้าไปครับ เอาในกินออกนอกไปเลยนะครับ แล้วก็เอานอกกินเข้าในนะครับ เราต้องการทำให้เบี้ยของสีขาวนะครับ เป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับ ครับ เป็นเบี้ยเดี่ยวก็จะเป็นแท่นนะครับ แท่นเม็ดแท่นม้า แท่นโคน แล้วแต่เราจะเอาตัวไปยืนนะครับ ตำแหน่งนี้ม้ามาเนี่ยเขาอาจจะกินโคนดึงขุนเราขึ้นไปได้นะครับ เป็นแต้มเด็ดนะครับ ถ้ากรณีมีเรือมาส่องอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห จะแรงมากครับ จุดอ่อนของม้าเทียม ขุนพลเดี่ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจนะครับ ดันโคนขึ้นไป ม้าหนี ยกม้าขึ้นไป ดันโคนขึ้นไปก่อนครับ เพราะอนาคตเขาจะเอา ไม่เบี้ยก็เม็ดนะครับ มาแทงเราแทงโคนแน่ๆครับ ยกม้าขึ้นไปจับโคนนะครับ ถ้าเขาแทงโคนเราเมื่อไหร่เราจะเอาม้าตัดโคนนะครับ เพื่อดึงขุนขึ้นมา เอาสูตรเดียวสูตรเดียวกันกับสีขาวคิดนะครับจังหวะนี้จริง ๆ ครับ ดึงขุนขึ้นมาครับ เอาม้ากินโคน ถ้าเขาไม่กินโคนกินม้าคืน เขากินโคนเราก็ถอยม้ากลับมากินครับอ่าขุนมาจริง ๆ ครับก็ได้จังหวะทีเดินนะครับ เม็ดเปิดลุกเข้าไปครับ แล้วเราก็ส่งโคนขึ้นไปไล่ม้าเลยนะครับ ครับทำให้ม้าของอ้าวไม่จอรลีหนีครับเอาม้าตัดกินโคนเราเฉย อืมเสียดายจังนะครับโคนขึ้นไปอยู่ตาที่สวยงามนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เสริมโคนด้านหลังขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับนะครับฉีกออกไปทางด้านปีกซ้ายนิดนึงนะครับ ส่งให้เรือจับกิน เบี้ยคู่ต่อสู้ไม่ยอมครับเอาขุนมาผูกเราก็ดันโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง เราก็จะกินเบี้ยเหมือนเดิมครับ นะครับ ยังไงเบี้ยตัวนี้ก็ต้อง สังเวยนะครับให้ไก่ก้าวฟ้าแน่ๆนะครับโคนเราต้องกินแน่นอนครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงเอ่ยนะครับท่านขุนตะแคงนะนะครับ คู่ต่อสู้นิ่งไปอยู่พักหนึ่งครับก็ ถอยขุนไปแล้วนะครับ กินเบี้ยเข้าไปนะครับ ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวแล้วนะครับคู่ต่อสู้เอาเรือมาจับเบี้ยแล้วก็ดันขึ้นไป ท้าแรกเราไม่สนครับ ยกม้าขึ้นไป จะไปรุกฆาตแต่ยังรุกไม่ได้นะครับ จังหวะกินตัดเข้ามา ก็กินคืนเข้าไปครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมากันเรารุกก็เท่ากับต่อม้าธรรมดา อืมขยับเรือมากดหน่อยก็ดีครับ ก็พยายามที่จะเข้าโจมตีนะครับ คู่ต่อสู้หลบขุนไปแล้ว จังหวะนี้เอาเรือมากันตารุกครับตารุกคาดนะครับ ก็มีตำแหน่งรุกคาดอยู่ ตาต่อไปก็เป็นตาของสีขาวเดินครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นดีพอสมควร แบบนี้เรา กินม้ารุกกินเรือ ตัวเท่ากัน ก็ดีครับก็กินตัดกำลังไปหน่อยก็ดีครับกินตัดไปก่อน นะครับ ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกครับก็ เอาม้าลุกเข้าไปปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ กินเรือทางด้านปีกขวานะครับ กินเรือทางด้านปีกขวาเขากินเข้าไป กินเรือดีกว่าครับนะครับ ถึงเราไม่กินเรือเราจะเป็นรองนะนะครับจริงๆแล้วอยากจะเก็บม้าไว้นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้คู่ต่อสู้มีเรือสองลำขุนเราก็จะไม่ปลอดภัยนะครับในอนาคตดันเบี้ยค้ำไปก่อนครับในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้จะเอาเรือออกก็ดันเรือขึ้นไปหนึ่งตาครับกันไว้ก่อน ป้องกันการก่อกวนครับ เขากินตัดเรากินขึ้นไปเบี้ยริมขาดอืม ก็ คงต้องยอมเสียตัวหนึ่งนะครับเบี้ยริมก็จะเหลือตัวเท่ากัน หมากเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสมอสูงนะครับ คู่ต่อสู้มาจับกินเบี้ยตำแหน่งนี้แล้วเราได้จังหวะทีเดินครับเอาโคนปักรุกเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ นะครับ จังหวะนี้เอาเรือไปผูกเราก็จะโดนลุกก่อกวน เอาเรือออกก็ช้าไปเอาเม็ดปักรุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับได้จังหวะทีเดินเหมือนเดิมครับ ก็พยายามหาจังหวะทีเดินนะครับก็ด้วยการลุกนะครับ จังหวะนี้ก็ได้เดินฟรีสามทีนะครับเอาเรือลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ปล่อยให้กินเบี้ยไปเลยนะครับ แต่เราจะเอาโคนไปกินโคนแน่คู่ต่อสู้รู้ทันครับ เมื่อไม่กินก็เอาเรือไปผูกครับ นะครับเราจะดันเบี้ยขึ้นไปหงายได้ในอนาคตนะครับ เรือยึดคลองเจ็ดไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะมาดูกันต่อว่าเราจะบีบได้ไหมนะครับ แต่ดูจากตัวหมากแล้ว เบี้ยเราถึงหงายได้ก็ขยับยังไม่ได้จังหวะนี้คู่ต่อสู้ทิ่มแรกกับเราพยายามละลายตัวนะครับ ขุนเราก็ต้องผูกเราดันเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปเขาลุกกินสองหนึ่งเราอีกไม่ได้ครับดันเบี้ยขึ้นไปก่อนครับ ขยายเบี้ยมาแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปหงายครับ หงายเบี้ยไว้ก่อน ลุกหนึ่งที แล้วเราต่อเรืออืมจะชนะไหมนะครับ โดนลุกแบบนี้ก็ หนีขุนขึ้นไป ลงไปข้างล่างเขาก็ลุกก่อกวนไม่จบนะครับหนีขึ้นไปเขาลุกเรายอมให้เสีย ยอมเสียเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ ขุนมุดขึ้นไปครับ ตัวลุกก็ดันขึ้นไปอีกนะครับ คู่ต่อสู้กินฟรีไปแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปแลกกับเม็ดไปเลย นะครับ คู่ต่อสู้จะเอากับเราหรือเปล่า ไม่เอาครับไม่เอาก็ดันเบี้ยใส่โคนเข้าไปอีกนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมารุกก่อกวนก็ขยับไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ นะครับขยับไปทางด้านปีกซ้าย คู่ต่อสู้จะทำยังไงดีที่สุดน่าจะเดินโคนมากันอ้าวแบบนี้ก็ดีเลยครับอ้าวนาคมุดบาดาลครับขุนไปเองนะครับโอ้โหตำแหน่งนี้นะครับ เรือของเจ็ดเราเริ่มทำงานแล้วนะครับ ครับทำให้โคนของสีขาวมีปัญหาครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ขุนตะแคงนะนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไง น่าจะต้องถอยโคนไปกันอ้าวเอาโคนมาแลกกับเราก็ดันโคนกินขึ้นไปครับ เม็ดมีปัญหาอีกแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ต้องหนีเม็ดหนีเม็ด เราเอาเม็ดรุก อ่าคู่ต่อสู้หงายเรากินเม็ดฟรีครับ ตำแหน่งนี้ไม่ดีนะครับนะครับขุนอยู่โดดเดี่ยวนะครับอยู่ แถวแปดนะครับคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับนะครับ ไก่ข้าวฟ้ายินดีตอบทุกคำถามนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ